เนี่ยแหละมันอย่างนี้เนี่ย
ไม่ค่อยมีใครชื่อแป๊ดด้วย
แบบประมาณประมาณว่าแบบว่าแม่แม่ชอบทาปากสีแดงไง
สีแดง
เออแล้วลูกชื่อแป๊ด
แดงแป๊ดเหรอ
อืม
เออ แล้วแต่สวยไหม
กูจะไม่รู้มึงเหรอมึงคนแต่ง
อ่ะ
กู
ก็ให้จัดการเลยเจ้าสาวต้องไปหามาที่กุนเชียง
ให้จัดการเลยเจ้าสาวเดี๋ยวกูหามาไม่ถูกใจมึงก็มาบ่นกูอีกกูแค่ทำแค่นี้เดินเข้าไปในเมืองเดินกลับมาบ้านนี่ก็เหนื่อยแล้ว
อ่ะ
ให้กูหาเจ้าสาวให้อีก
กุนเชียงนี่ไม่มีเจ้าสาวนะเนี่ยและถ้าเกิดว่าเราไม่จัดงานแต่งและถ้าองค์ราชบุตรมาเชิญมาด้วยตัวเองมาเจอ ไม่จัดงานก็ตายเลยทีนี้
อ้าว
ทำไงดีเนี่ย
ยอมตายไปเลยไป
เฮ้ยไม่ได้หรอกเกิดมาทั้งทีมาตายง่ายๆแบบนี้ได้ไง
เหนื่อย อยู่ยากเงินเดือนพันห้า
ก็ให้แบ่งลงไปก็ไม่เอา
เราเจ็บ
เออเอางี้แล้วกันถ้าไม่มีนางสาวแป๊ดกุนเชียง ไหนๆเราเนี่ยก็ลงเรือลำเดียวกันแล้ว
อืมกูมารถ
ไม่ใช่เปรียบเปรยในเมื่อเราลงเรือลำเดียวกันแล้วเราก็ต้องช่วยกันให้ตลอดรอดฝั่ง
อืม ได้
ช่วยเป็นนางสาวแป๊ดให้หน่อยเถอะ
เฮ้ย
อืม นะ
ไม่ได้
ได้
ไม่ได้หรอก
นะนะนะเป็นหน่อยแต่งแต่ก็สวยเองแหละ
เจ้าภาพเขาชอบหรือเปล่า
เออ ถามแม่เขาสิ
เขาอยากให้กูเป็นหรือเปล่ามึงก็ส่งเดชเออเดี๋ยวกูเป็นถูกใจเดี๋ยวแม่ให้รางวัลกูอีก เออเกรงใจแม่เขา อะไรกันนั่นนะ
พูดอย่างนี้แม่เขาก็ไม่ชอบแล้ว
<laughs>
เพราะรู้ว่าก็ต้องชอบก็เสียตังค์ มาเดี๋ยวแม่เขาก็ให้อ่ะ
อืม
แต่งให้สวยๆเลยให้หวานๆเลย
เออเปิดโค้งเปิดคลิปอะไรดูวิธีแต่งหน้าด้วยอ่ะ
ดูนะ ดูดูป้าแตนมา
อันนี้ไปคุยมาจากขยะหรืออะไรเนี่ย ใส่ถุงกอบแก็บด้วย
ก๊อบแก๊บเฮ้ย
ฮะ
อ๋อนึกว่าลืม
ลืมเลย
ไม่ลืมไม่ลืมอ่ะ
อันนี้อะไรเนี่ย ระเบิดพวงหรืออะไร
ไม่ใช่ ทำไมสงสัยเก่งจัง
เอาคนที่สงสัยเนี่ยเขาเรียกคนฉลาด คนช่างสังเกตเรียกคนฉลาดอัจฉริยะ มันต้องถามให้รู้รู้ไปเรื่อยๆรู้ทุกอย่างความรู้ไม่มีสิ้นสุด เรียนหนังสือเนี่ยก็เรียนอยู่ในโรงเรียนก็เรียนวิชาการส่วนวิชาชีวิตก็ออกมาเรียนข้างนอก รู้นู่นรู้นี่บางอย่างเนี่ยในโรงเรียนเขาก็ไม่ได้สอน
เหรอ
เออ
อย่างเช่น
อย่างเช่น วิชานั่งเฉยทำไงอ่ะ
ไม่มีหรอกวิชาเนี่ย
นะ
ไม่มีไม่มี
นะบางคนเขาก็ทำอย่างที่ครูไม่ได้สอนอย่างเงี้ย
บางทีสิ่งที่เราเรียนมาเราไม่ได้ใช้ไง
อ๋อ
ใช่ไหมล่ะ
พายอายกกำลังสอง พายอายกกำลังสองมึงเคยเอาพายอายกกำลังสองมานั่งกินข้าวแล้วมาวัดไม่ว่าจานเท่าไหร่
แหมช่างพูด
อืม แต่กูเคยเจอนะ
เจออะไร
พายอายกกำลังสองอ่ะ
จริงเหรอเป็นยังไง
ก็อา น้องแม่กูอะยืนถือพายอย่างเงี้ย
แล้ว
ยืนถือพายสองข้างยกกำลังสอง
มันไม่ใช่นี่โถ เสียงตลกไปเรื่อย
เอออย่างวิชาสูบบุหรี่นะมีไหมวิชาสูบบุหรี่
ไม่มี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 
ไม่มีหรอก
เอ้ยมันอยู่ในนี้สุขศึกษา
สุขศึกษานั่นแหละ
ใช่ไม่ดีอ่ะ
แล้วถ้าเกิดคนไม่ใฝ่อยากจะสูบจริงเนี่ยเขาสูบไหมเขาก็ไม่สูบ
อืม ทาตาก่อน
กูเคยไปถามคนกินเหล้าคน
ใช่ไหม
เออไปกินทำไมเนี่ยเหล้ามันไม่ดี รู้รู้สิว่าว่ามันไม่ดีอ่ะเอารู้แล้วไปกินทำไมเล่าเอาถ้าเกิดกูไม่กินกูจะรู้ไหมว่ามันไม่ดีอ่ะ
<laughs>
คนจ้องจะเถียงอ่ะคนเมาอ่ะ เถียงไปเรื่อย จนหลวงพระพยอมก็ต้องเอาไปเทศไง
เทศเลย
มีคนเมาอยู่ในวัดหลวงพ่อพระพยอมเขากินเหล้าหลวงพ่อก็เดินไปเทศเลย
อืม
ยอม ไปกินเหล้ากินยาเนี่ยมันดีไหม
ทำไมต้องเสียงเป็นอย่างนี้นะ
เอ้าเสียงพระพยอมไง กินเหล้าเนี่ยมันไม่ดี โยมลองเอาเหล้ามาแก้วหนึ่งกับขี้หมามากองหนึ่งเนี่ยมาวางไว้ให้หมาเนี่ยดูสิหมามันจะเลือกกินอะไร
อืม
โอ้โหไอ้คนเมามันก็ฉลาด
ทำไมอ่ะ
อ้าวมันก็ถามย้อนเลยอ้าวแล้วถ้าเป็นหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อจะกินอันไหนอ่ะ เออกูกินเหล้าอ่ะ
<laughs>
เออ บุหรี่ก็เหมือนกัน
อ่า
ขายอยู่นั่นเนี่ย ไม่อยากให้สูบรณรงค์วันงดสูบบุหรี่มั่งอะไรมั่ง
เออ อืม
ขายไป ขายอยู่นั่นเนี่ย
อืม
ไม่อยากให้สูบแล้วไปขายทำไม
เออ
แต่แต่บุหรี่บางซองมันก็สูบได้บางซองมันก็สูบไม่ได้อะ
แต่เขาก็ห้ามเด็กๆไง
อืม
ทำไมอ่ะ
ไอซองไอซองซองที่เขียนน่ะสูบแล้ว เป็นมะเร็ง
อืม
เราก็ไม่ต้องสูบ
อืม
สูบแล้ว เป็นอันตรายต่อปอด เราก็ไม่ต้องสูบ
อืม
สูบแล้วเป็นอันตรายต่อคนรอบข้าง อันนั้นเราก็สูบได้ ก็เราไม่ได้เป็นอะไร
ทำไม อย่างนี้ก็ไม่ให้สูบหรอก
ฮะ
อย่างนี้ก็ไม่ให้สูบ
ไม่ต้องสูบมันดีแล้ว แต่อยากไม่อยากให้สูบก็เขียนแรงๆไปเลย
เห็นว่า
สูบหาพ่อมึง สูบหาแม่มึงเลย นี่ คนก็ถึงจะไม่สูบ
อืม
ก็แต่พวกเด็กกำพร้าคงสูบกันเยอะเนาะ
ทำไมอ่ะ
เขาคงอยากหาพ่อหาแม่เขาอะ
ก็คิดได้แล้วทีเดียว
เออ มันก็ต้องสอนกันตั้งแต่เด็กๆแหละไม่อยากให้สูบไม่อยากให้กินเหล้าก็สอนกันตั้งแต่เด็กๆพ่อแม่บางคนเนี่ยเขาก็สอนเด็กดี
ใช่ อืม
นะ
ทำไมอย่างเช่น
แต่บางทีอ่ะไอ้เรื่องเพศอะไรเงี้ยเขาไปปิดกั้นกันซะแล้วอ่ะเขาไม่อยากพูดแล้วเด็กมันก็เข้าใจผิดไง
อืม
ทีนี้เนี่ยมันมีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่งใช่ไหม เขาเป็นมีพ่อแม่แล้วก็ลูก ไอ้ลูกไอ้เด็กเนี่ยเขาเป็นเด็กผู้ชาย
อะไรอ
เออเขาก็คิดถึงพ่อคิดถึงแม่เขาตกกลางคืนเขาเขาก็จะเรียกหาพ่อหาแม่ เขาก็ไปเรียกหน้าห้องพ่อแม่ทำอะไรอ่ะ
อืม
พ่อก็ตกใจเลย
อ๋อ
ตกใจเลยกลัวลูกมาเห็นเขาก็เลยตะโกนบอกลูกไปอ่ะ อ๋อ พ่อกำลังถอยรถสิบล้อเข้าอู่อยู่ลูก ไอ้ลูกมันก็ ไอ้ลูกมันก็ไม่รู้เรื่องอะเนาะ
อืม
มันก็ตะโกนบอกพ่อ ฝากจักรยานคันที่พ่อ
โอ้
ไอ้เด็กเวร
เด็กมันสงสัยไงเออกำลังโตถามสงสัยไปเรื่อย
ใช่
เออสาวลงก็มีเรื่องจะเล่า
ไม่ฟังนะ ไม่อยากฟังไม่เคยว่างฟัง
ปัดแก้มแล้ว
เออปัดแก้มสักที
แก้มไหนเนี่ย
มึงแต่งกูสวยไหมเนี่ย
เออ
สวยแน่เปล่า
แก้มมาสีอะไรเนี่ย
สีอะไรก็ได้ให้มันแดงๆนะ
สีม่วงได้ไหม
แก้มที่ไหนสีม่วง มึงแต่งกูตลกไง
ทำไมอ่ะ
ทำไมคนดูขำกูล่ะ ไอ้ชันแม่เจ้าภาพชอบกูแน่เปล่า
ทำไม
แม่บอกกูเตรียมฟักอีกแล้ว ลูกนี้กูนั่งข้างหลังก็ดีแล้ว <laughs> แม่ไม่ซื้อลิงไซเลยตรงนี้ ห้าร้อย <laughs> มึงปัดสีไงเข้าปากกู
ทาปาก อยู่เฉยๆเดี๋ยวมันเลอะ
อืมมันจะแดงเป็นตูดลิงไหม แดงเป็นตูดลิงเลย
เดี๋ยว
ว้าว ว้าว
อยู่เฉยๆเดี๋ยวมันเลอะ
กูเห็นลิเกมาทาปากกันหน้าไม่เป็นมนุษย์สักคนนะ
ทำไม
พอจะทา พอจะทาไกลๆสุดปาก
เดี๋ยวมันเลอะ
มันเลอะมึงทาปากกูเลอะนี่ก็ที่สุดคนละ ปากกูเนี่ยขอบยิ่งกว่าไอ้ ขอบยิ่งกว่าขอบล้างหมูอีกอะ
หนาเหรอ
หนา เหม็น
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว อ้าวพูดไม่หยุดเลย อ้าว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 เปลี่ยนชุด
ตลกมั้งเงียบกูจะมาเป็นตลกทำไมล่ะ
เปลี่ยนชุดเลย
กูเป็นตลกมันยังไม่ได้เป็นไอ้ใบ
เปลี่ยนชุดเลยเปลี่ยนชุดเลย ดีนะเนี่ยพ่อหลวงชาติเขามีชุดพอดีเนี่ย
ชุดอะไรอ่ะ
นี่ไงชุดสโนไวท์
อ๋อเนี่ยของพ่อหลวงชาติเหรอเนี่ย
อืม
อ๋อ ใส่ทางไหนวะ
เฮ้ย ตกใจหมด ได้ไหมเนี่ยเออได้ได้ได้
ไอ้นี่กำลังดังนะ
อะไร
ไอ้นี่เขาที่เขาต่อยกันนะดารา เทนเออเทนไฟเทนจับดารามาต่อย
เพนไฟเทน ทำไม
อยากไปต่อยมั่ง
ต่อยกับใคร
ต่อยกับมึงอ่ะ
<laughs>
จับกูแต่งตัวอะไรพวกเนี้ย
เออเนี่ยดีแล้วใส่ถุงใส่ถุงนอกกัน
ถุงนอกเหรอ
ถุงนอก ใส่มือนี่แหละ
อันนี้แน่นะ
อืม
ใช่เหรอวะ
ใช่ใส่ไปสิ ไม่เคยเห็นไงล่ะ สาวๆก็ต้องสวม
นี่มันจะคุมไหล่กูได้อยู่แล้วนะเนี่ย
เออ
ถุงมืออะไรของมึงวะ
ก็เรา มันฉุกเฉินเนี่ยเราไม่ได้ตัดเฉพาะ โหนิ้วอ่อน
ตลกต้องนิ้วอ่อน อุ้ย นิ้วหัก
อ่ะ ใส่ข้างนี้เออ
อันนี้ถุงอะไรเนี่ยถุงนอก
ถุงนอกเขาเรียกว่าถุงนอก
ทำไมข้อมืออยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย
มือฝรั่งมันใหญ่ไง ถนัดไหมล่ะ
ไอ้ชัน
อืม
ถุงนอกมึงเหมือนถุงในกูเลยอะ
บังเอิญนะดิ
ถุงมึงด้วย
ร้านเดียวกัน
ร้านเดียวกัน
อ่ะใส่วิกเลย
โอ้โห แล้วใส่ถุงนอกแล้วกูจะใส่วิกยังไงเนี่ย นิ้วไม่ครบ
เฮ้ยคุณเชียง คือคือ
คืออะไรวะ คือมนุษย์
คือมัน อ่ะ จับไว้จับข้างหน้าไว้
จับอะไรนะ
จับข้างหน้า นี่นี่ เออ จะได้แน่นๆโอ้โห
ไอ้วิกเนี่ยมันซักได้ใช่ไหมวะ
จับได้
เอออันนี้ยังไม่ได้ซักเลย ไม่ค่อยซัก
<laughs> สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วอ่ะส่องกระจกเลย
เออ ถวายข้าวเจ้าที่เปล่าเนี่ย
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วนะ ผีสามพงสามแพร่งเลย ถวายด้วยเล่นกูเขาแล้วเนี่ย ไอ้ฉันจะไปไหนไกลนะ
ทำไม
กูจะกลัวตัวกูเองซะแล้วล่ะ
จะกลัวทำไมเออ
นี่ใช่กูใช่ไหมเมื่อกี้ในกระจก
นี่ ใช่
กูเองเหรอ
แต่งเองเลย
โอ้ฝีมือไม่เลย
ไม่ธรรมดา
ไม่ควรแต่งให้ใครอีกเลย
มาซ้อมมาซ้อมก่อน
นี่อย่าซ้อมอีกได้เจ็บตัว
ไม่ใช่ ฝึก
อ๋อ
ซ้อมพูดเป็นผู้หญิงไง มีกิริยามารยาด้วย
กิริยามารยาท
น้องแป๊ด ไอเหรอ น้องแป๊ด หน้าเป็นไร
เล่นหน้าค่ะ
หน้าตึงโบเหรอเนี่ย
อะไรนะ
หน้าตึงโบเหรอ
ตึงโบท็อกนะคะ
สวยจังเลย
ฉีดที่หน้าแต่ไม่รู้ไปถอกที่ไหนไม่รู้
เห็นไหมแม่ก็ชอบ
มึงถอดถุงนอกกูก่อนเลย
เออนั่นแหละ
ถอดถอดถอด ขอบคุณค่ะ
ใช้ปากครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ข้างล่างไม่จะแต่งอย่างนี้บ้าง
เออ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวต้องเรียกไปแต่งให้
พี่ราชัน
ว่าไง
แม่ก็ชอบหนูจริงๆด้วยอะฮะ
น้องแป๊บ ออกไปแล้วยังเข้ามาได้เหรอเนี่ย
วางอยู่ตรงนี้อย่าไปไหนนะ
ฝากไว้ก็ได้
เฮ้ย ถ้าคำนน จะเล่นเป็นเป็นอีแป๊ดเนี่ย
อ่า
ถ้าคำนนครู
อ๋อจะเข้าตัวเหรอ
ขา
ครับอะไรเราเป็นผู้หญิง
ขา
เออ
ใส่ถูกไหมเนี่ย ขอบคุณค่ะ โอ๊ย
ไป
นี่หัวนมหนู
เออ
พี่ราชันคะ
อะไรน้องแป๊ด
เนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องแต่งงานกันนะพี่ราชันแล้วเราก็ต้องขึ้นหอ แล้ว เราก็ต้องมีอะไรกันใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
แล้วถ้าหลังจากนั้นน่ะ แป๊กก็จะต้องท้องมีลูกด้วยกันใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
แล้วทีเนี้ยแป๊กต้องคลอดลูกใช่ไหมคะ พี่ราชันช่วยแป๊กคิดทีสิ
ใช่
ว่าจะให้แป๊กออกทางไหนดี
ก็เบ่งให้มันสุดๆเลยออกทางไหนก็ทางนั้นน่ะ
พี่ราชันคะ
ว่าไงจ๊ะ
พี่ราชัน กอดแป๊ดสิคะ น่าฉันไม่กอดแป๊ดไม่ยั่ว
โอ้ อย่าน้อยใจพี่เลย
พี่ราชันคะ หลวงพ่อโตองค์นี้ ให้แป๊ดได้ไหมฮะ
ไม่ได้
แหม ห่วงจังเลย ของภายนอก พี่ราชันห่วงแป๊ด
ดีแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าองค์ราชบุตรมา
อืม
ก็รู้เลยว่าเป็นผู้หญิง
เออ
นะ
พี่ราชันคะ
ว่าไงจ๊ะ
แป๊ดชื่ออะไรนะคะ
อ้าว
เอาชื่อแป๊ดด้วยนะเออชื่อแป๊ด
แป๊ดไง
อี อีอีแม่ นี่ไปเลย นี่มันอะไรเนี่ยฮะ
แป๊ดเป็นไร
เอ้ยเออเออเออ
ไม่ต้องร้อง ไม่ต้องไม่ต้องร้อง
ไม่ใช่
ไม่ต้องเหรอ
โอ้โหกูเตรียมจะต่อเลยเนี่ย โอ้ นี่อะไรเจ้าสาว
นี่คืออะไร
นี่ คืออะไรเนี่ยฮะ นั่น
นี่คืออะไร
นี่มันถุงเท้า
ไม่ใช่
อะไร
ถุงนอก
ถุงน่อง
ใช่แล้ว
นี่มึงเลี้ยงอนาคอนด้าไว้เหรอเนี่ย
เขาโมโห
ไหน
เนี่ยถ่ายรูปร่างอนาคอนด้าเลย
อืมรู้ทุกอย่างกูให้มึงตายกูหงายมือหรือกูคว่ำมืออยู่อ่ะ เออ
เดายาก คิดหนักเลย
ตะเลอมึงอ่ะ
นี่ นี่นี่อะไรนะ แป๊ะเนี่ย
มาทำลายงานแต่งของฉัน
ฉันไม่ชอบนี่
ใคร
ฉันคือองค์ราชบุตรอัญเชิญ เฮ้ย
วัตถุอัญเชิญมา
เดี๋ยวผมจะจัดเฮ้ย
พี่ราชัน
นี่
ไม่ยอมเลยนะ
บอกเขาไปว่าใครตัวจริงบอกไว้
โอ้โห
ก็ต้องก็ต้องน้องแป๊ดอยู่แล้ว
นี่
ได้
นี่จะบอกว่าชื่อแป๊ะอ่ะกูชื่อแป๊ะโอ้แต่ละร่างของมึงเนี่ย
อืมด้านล่างกูนะยังดูสวยก็คิ้วมึงอีก
โอ้คิ้วมึงกับกูเนี่ยไม่ได้ต่างกันเลย
คิ้วมึงนี่ใช้เขียนไม่ใช้วิ่งชนเอาไปเลย
ก็ชนข้างนึงเขียนข้างนึง
เฮ้ย
โอ้ยรูปร่างสกปรก
เฮ้ยว่ากูเหรอ อืมถึงกูจะสกปรกแต่กูจะมีผัวคือไม่อยากฉันเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพูดแบบเนี้ย
ทำไม
ไหนลองเล่าให้ฟังสิ
อือ
ไปพบรักกันตอนไหน
อยากจะเสือกขึ้นมาอีก
ขอจักนิดนึงอยากรู้
เดี๋ยวมึงรอเลยรอพิธีการแล้วเดี๋ยวกูขึ้นเวทีกูก็พูดกันเองไง
เฮ้ย
จะมารู้แม่งซะก่อนแล้วกูเป็นพิธีกรงานกูไง
กูอยากรู้อ่ะ
เอออยากรู้เหรอกูรักกันตั้งแต่อยู่ปอเตรียมห้องกอแล้ว
ป้ามึงพูดอะไรอ่ะ
ตอนอยู่ปอเตรียมห้องกอนะนี่พี่ราชันมายืมยังลบนะนี่นี่กูก็ให้ยังลบไปเลยแล้วกูก็มองตากันทีนี้
เออ จริงเหรอ
รู้เลยว่าเป็นเนื้อคู่กันตกลงปรงใจเป็นแฟนกัน
โอ้ยโอ้โหเป็นแฟน
พอเป็นแฟนกันได้ไหมทันเท่าไหร่ละเออ
มึงนี่ใจง่ายโอ้โอ้
กูขึ้นปสามเท่านั้นแน่
โอ้โหโรงเรียนเดียวกูใช่ไหมเนี่ย
เข้าค่ายธรรมะ
ไม่ไป
เสียตัวเพื่อเข้าค่ายธรรมะ
ตายแล้ว
ในวัดในวาเลยนะ
ธรรมลามกวัว
โอ้โหมึงเรียนสำนักไหนเนี่ย
สำนักดาบนั่นแหละ
อ๋อธรรมนามก
เออนั่นแหละไปเข้าค่ายธรรมะกันใช่ไหมทีเนี้ยอาบน้ำด้วยกันกับพี่ราชัน
อืม เออเป็นไง
พี่ราชันนะฟอร์มทำสบู่ตก
อุ้ยแต่แล้วขนาดนั้นเลยเหรอ
และกูนึกว่าสบู่ก้อน
เออยังไงต่อ
สบู่เหลวอะดิ ก้มลงไปเก็บ
อุ้ยทำไงวะทำไงวะ
ก้มลงไปเก็บเลยทีนี้
เออ
กูก็อยู่ข้างล่างพี่ราชันอยู่ข้างบนทีนี้พี่ราชันก็เพลินเลย
โอ้ย มึงนี่ จริงๆนะมึงนะหัวแหลมจริงๆมึงนี่อ่อยเก่งจริงเลยเนาะ
ทำไม กูไม่อ่อยเลย แต่กูอร่อยมาก
แป๊บอย่าเลยเด็กเขาหมั่นไส้
มันไส้เนี่ยองค์ราชบุตร
โห
ถึงจะหมั่นไส้แต่หัวใจก็ของพี่ราชันนะ
ปากดีจังเลย
นี่ แป๊บ
อืม
จัดการเลยแล้วไหมคะ หืมอีกแบบใช่
อะไร
ใช่เนี่ยน้องแป๊บ
มึงรูปร่างไม่น่ามัน
พี่ราชัน
ผมมึงจับบ้าง
ว่าไงจ๊ะ
ดูอีพวกเนี้ยมันเลียนแบบแป๊ด
ทำไมอ่ะ
เรียนแบบไงวะ
ดูสีผมมันดิ
ทำไม
ทำไม
เหมือนสีตาของแป๊ดเลย
ไม่ไม่มีความคิดเป็นของตัวเองไง
ไม่มีความคิดไง
แล้วมันสีอย่างเขาทำไม
รองเท้ามันยังเอารองเท้าบูทมาใส่เลย
ทำไม
ไม่เอารองเท้ามึงมาใส่อะ
ไม่ได้เราต้องมีเกียรติคู่กัน
มันคือชื่อรองเท้าทรงรองเท้าบูทไม่ใช่รองเท้า
นี่เป็นอะไรมากไหมฮะ
นี่ นี่กูรำคาญมึงจังเลยวะ ไป
อะไร
ถอด
มองหาอะไรฮะ
หาอะไรที่ไหน
หาอะไรเนี่ย
ผมมันร้อนคอ
ไปเลยใช่ผู้หญิงหาเลยหนวดเขาเต็มเลย
ถึงจะมีหนวดเขาแต่ว่าเราก็รักเขา
ตายแล้วไปอะไรใช่
พอแล้วนะแป๊บ
นี่ ไม่ยอมหรอกนะไหนบอกว่ามีเมียก็ต้องให้หน้าตาเหมือนเราไง
อ่า
อันนี้เหมือนตรงไหน
นิ้วก็เหมือน
ไม่เหมือน
นี่พี่ราชันลืมติดฟันปลอมให้แป๊ดอะ
อีแป๊ะ
แป๊ดเกิดไม่อย่างนั้นนะ
เดี๋ยว หายไหนก็ประดุก
โอ้สวยตายเลยอีปลาหมอต้ม
กูก็สุกแล้วนะเว้ย
อีปลาคังทอด อีปลาหลอดหมา
มาไหนเดี๋ยวเดี๋ยว
อีปลาปักเป้า
พอแล้วพอแล้วแป๊บไม่เอาวันนี้จะเป็นเจ้าสาวเราจะไม่ว่าใครนะจ๊ะ
มันวอนซะแล้ววอนวอนซะแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วก็เออเฮ้ยองค์ราชบุตรรู้แล้วใช่ไหมเป็นผู้หญิง
นี่ ตายแล้ว ดูสิ
กูรำคาญว่ะ ไปถอดเถอะ
พี่ราชันแหมแค่นี้ก็ทนไม่ได้แล้วเหรอ รอเข้าหอก่อนที่หัว
รู้แล้วรู้แล้ว
นี่ น่าเกลียดยังไงก็ไม่ยอมหรอกนะไม่ได้แต่งหรอก
อ่ะ
จะเอาไงเนี่ย
อืมจัดการ
ดูสิ
นี้ต้องโดน
ที่
ใช่
เออองค์ราชบุตรกำลังจะกำลังจะแต่งงานนะพี่ยักษ์ค่ะ
ไป ก็บอกแล้วไงว่าไม่ได้แต่งมาที่นี่เพราะไม่ได้แต่งงานไง
ทำไมกระหม่อมฉันแต่งไม่ได้เหรอพี่ยักษ์ค่ะ
มันไม่น่าแต่งหรอก
ก็ไม่ให้แต่งไง
เพราะมันแต่งไม่ได้แล้วเมียมันพิการ จะดูดิไม่มีเห็นนิ้วอะไรเลยเนี่ย
กูเป็นพังผืด
อ๋อเป็นพังผืดกูไม่เห็นมีนิ้วเลยล่ะ
ตบเจ็บด้วยอย่างเงี้ย
เนี่ย
ตบเจ็บนะ
มึงว่ายน้ำแข่งกับกูไหมล่ะ
ทำไมอ๋อมึงใส่ตีนกบ กูรู้เลยนะ
องค์ราชบุตรมีอยู่ทางเดียวกระหม่อมฉันถึงจะยุติการแต่งงานได้
บอกมาเลย ให้ทำอะไร
จะทำให้ได้หรือเปล่า
ได้สิ
เฮ้ยว่าไง
เร็ว
ก็ องค์ราชบุตรก็ต้อง
ทำไง
ตัดหัวอีแป๊ะให้กระหม่อมฉันนะ
ๆได้เลย
สวยอะเซ่ มึงโดนแน่
แค่นี้
เอาละครับ
แป๊ะ ตายแล้วเลยนะ หมดแล้ว โอ้โห อีแป๊ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อีแป๊ะดูมันตายแล้วดี ทรยศเลย โอ้โห แหม FC พวกนั้นแล้วแข็งแรง
เฮ้ย
ตายแล้ว มาอีกแล้ว
อ้าว เออ
อ้าวเฮ้ ดูสิครับว่าไอ้บุญเพียงช่วงนี้จะรอดหรือไม่ อ้าวเฮ้
นางแป๊พยายามหนี
เฮ้ย ชมการแสดงจากน้องปอย
เจ้าขา
เฮ้ยปั๊บปั๊บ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 เฮ้ยป้า
ลงไป หมดเวลาทำการแสดงครับพี่น้อง
ว้า
เอาไว้โอกาสหน้านะครับ ศรรามน้ำเพชรคงได้กลับมาวัดไทยเจริญ
โอ้โหรองเท้าขาดเชียว นางเอกน่าสงสาร ก่อนจะลา ขอคำสัญญาสักหน่อย บอกว่าจะคอยและพา ลาพบกัน ชั่วภาวนา ที่เวลาแสนสั้น อยู่ใกล้กันตั้งนานเมื่อจากเดียวเดียว ใครสงสารน้องปอยช่วยซื้อรองเท้าแม่สักคู่นะครับ ขาดหมดแล้ว ลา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 โซลาโซลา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  ขอลา ชีวิตสวัสดีรักเกสวัสดิ์พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับพี่จากเพชรบุรีจ้า เฮ้ เฮ้ย เฮ้ย สวัสดี
สำหรับค่ำคืนวันนี้ก็หมดเวลาทำการแสดงครับจากทีมงานของศรราม น้ำเพชร และก็ขอฝากงานนะครับ เดือนพฤศจิกาไว้ด้วยครับที่มีวันว่างอยู่สี่